นะคะ เสื้อผ้าที่แบบจะต้อนรับเข้าสู่หน้าหนาวอ่ะ เป็นเสื้อกันหนาวบ้างเป็นเสื้อแจ็คเก็ตบ้าง อันนี้ต้องตาอินมากต้องตาแบบ
ก็มีหลายแบบ
เล็งไว้หลายแบบมากๆใช่ค่ะ
เขาก็ดูไลฟ์สไตล์ของคน Gen Y ออกมา บางทีคน Gen Y ก็อาจจะชอบมีเสื้อตัวนอกหรือว่าเป็นเสื้อสูทเสื้ออะไรที่ใส่ไปทำงาน
อืม ใช
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละนะครับที่น่าสนใจนะครับเอาละฮะตอนนี้เราก็อยากรู้แล้วใครอย่าลืมนะครับที่จะร่วมกันเชียร์ร่วมกันโหวตนะครับลุ้นรับนะฮะกระเป๋ากระจูด
่ แมนค่ะ
นะครับจากกระจูดวันดีจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งเป็นสมาชิกของสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะ
อือหือ ค่ะ
แอดมินจะไปตามดูว่าใครทายถูก
ค่ะ
ยังพิมพ์กันได้อยู่นะใต้คอมเมนต์NEY อะไร NEB อะไร NEX อะไรที่เชียร์นะครับผมเชียร์กันได้เอาละตอนนี้
ใช่
ถึง
สองมหัศจรรย์นะคะ
สองมหัศจรรย์
ตื่นเต้นน่ะ
<laughs> โอ้ยมือคนส่งก็สั่นนะ
<laughs> สั่นไปหมดนะคะ
ไม่รู้ว่าเชียร์ใครนะครับเราดูผู้เข้าประกวดแต่ละท่านนะครับตรงนี้ เป็นไงครับพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับผู้เข้าประกวด พร้อมแล้วนะฮะพร้อมที่จะรับรางวัลแล้ว <laughs> นะครับ ผู้ชมพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะ สงบนิ่งไม่มีความเคลื่อนไหวนะคะ
สงบนิ่ง ไม่รู้ว่าเครียดหรือว่าอย่างไรนะฮะ
ต้องตามมั่นใจว่าทุกท่านที่อยู่ในงานนี้ สั่นดดด